สวัสดียามเช้าๆค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ น้องมินจูกับคุณยายเข้าสวนอีกแล้วค่ะ เก็บผักขี้หูดค่ะ เนี่ยค่ะ ฝักอ่อนๆเลยค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ นึ่ง นึ่งเปื่อยๆ กินกับน้ำพริกอร่อย น้ำพริกมะกอก มินจูขา สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ลูกร้อนไหม ค่ะ ร้อน คุณนะ อุ้ยอะไร มันจะทิ่มปากหนูอะลูกบ้วนปุ๋ยเลย เนี่ยค่ะ เก็บผักไปนึ่ง ผักขี้หูเก็บกินได้เรื่อยๆค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้นานค่ะ จ้าลูก มาทางนี้ลูกไปอยู่ร่มมา มาเดินตามยายมาลูกมา น้องมิ้นค้ามา มา มาอยู่ร่มนี่มา มันร้อนมา มาลูกมา มาด้านนี้ลูกมาเล่นอยู่นี่ นี่มาเล่นอยู่ทางนี้มา เดี๋ยวยายเก็บผักขี้หูดก่อน นี่หนูมาเล่นอยู่ทางนี้มา มันร่มมา มา มาเดินมานี่มาเล่นอยู่ทางนี้เนาะ ค่ะ ค่ะ ทางนู้นมันร้อน เดี๋ยวยายเก็บผักก่อนนะคะ ค่ะ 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 เล่นอยู่นี่ เล่นอยู่นี่ ต้นบักเอิก คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ พาเข้าสวนอีกแล้วค่ะ น้องมินจู พาน้องมินจูเก็บผักน้อมแดดมันร้อน แดดจัด ก็เลย เก็บแล้วก็พาเขาเดินมาทางนี้มาเก็บแขนงบล็อกโคลี่ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็เก็บเนี่ยค่ะ เอ่อผักกวางตุ้ง กวางตุ้งใบเขาเริ่มออกดอกละ นะคะ ดอกสั้นๆ อันนี้ดอกยาวค่ะ คุณผู้ชม จะอร่อยมาก อร่อยกว่ากวางตุ้งดอกค่ะ เพราะว่าเขาจะมีความกรอบความแน่นอร่อยเนี่ยค่ะ ข้างในก็จะเป็นผักขี้หูดเนาะ นะคะ ผักขี้หูด กวางตุ้งดอก อันนี้ก็เป็นแขนงบล็อกโคลี่ค่ะ คุณผู้ชม นะคะ แขนงบล็อกโคลี่นะคะ นะคะ คุณผู้ชม เขาจะมีความอร่อยมาก แกงก็ได้ลวกก็ได้ค่ะ ตอนเก็บก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกเพราะว่าหลาน อันนี้ หลานน้อย ถ้าเราตั้งกล้องนี่เขาก็จะเล่นกล้องเล่นไมค์เล่น ขาตั้งกล้อง นะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะ คุณผู้ชม กรอบ แต่กว่าเขาจะเป็นดอกนานๆ ใช้เวลานานนะคะ เป็นเดือนสองเดือนเนาะกว่าจะเป็นดอกเนี่ยค่ะ ถ้าเราเก็บไปแบบนี้สดๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเอาใบตองพันคืออย่าให้เขาเจอความเย็นในตู้เย็นโดยตรงเอาใบตองพันแล้วก็ใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้เราก็จะเก็บได้ กินสองสามวันค่ะคุณผู้ชมมันก็ยังมีรส คงความกรอบความอร่อยอยู่เหมือนเดิม ค่ะแล้วก็บรอกโคลี่เนาะเนี่ยค่ะ ผักขี้หูด เก็บตักแดดก็เลยต้องรีบเก็บหลานตักแดดค่ะ เนี่ยค่ะ ผักขี้หูดเก็บกินได้เรื่อยๆนึ่งค่ะนึ่งเปื่อยๆค่ะนึ่งนึ่งแล้วก็กินกับแจ่วกับน้ำพริกอร่อยค่ะ นะคะ พามาดูพริก <laughs> ด้วยค่ะพริกกะเหรี่ยงที่ทำคลิปปลูกไว้ปลูกกับฟอร์จูนนั่นแหละค่ะเนี่ยค่ะ มันไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรค่ะคุณผู้ชมก็มาแอบเด็ดยอด ลิใบบ้างเป็นบางครั้งบางคราวเนี่ยค่ะ อยู่ใต้ร่มไม่ได้เจอแสงเต็มที่เนาะเนี่ยค่ะใบเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ ค่ะ พริกกะเหรี่ยง เราก็เลี้ยงเขาดูแลเขาไปเรื่อยๆจนถึงหน้าฝนนี้เขาก็จะงามค่ะงามแล้วก็ จะมีเม็ดให้เราได้เก็บกินได้เยอะค่ะ อันนี้ก็ปลูกเลี้ยงไปก่อนเลี้ยงเลี้ยงไปเลี้ยงดูแลไป ค่ะ มะอึก ป้าบัวเพาะไว้เยอะเยอะอยู่บ้านนู่นแต่อันนี้เอาใส่ถุงถุงดำไว้ ก็เอามาก็ไม่ได้ปลูกก็เลยเอามายกมาปลูกอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะทั้งถุงเลยเนี่ยค่ะ มะอึก มะอึก มะอึกไร้หนามไม่ค่อยมีหนามไม่มีหนามค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ลูกก็ใหญ่ค่ะลูกใหญ่เกลี้ยง ค่ะ เป็นมะอึก อยู่บ้านก็ยังมีเลยที่ว่าเพาะไว้ใส่วงล้อไว้ก็ยังอยู่นั่นแหละ หน้าแล้งนี่ปลูกเราก็ไม่รู้จะไปปลูกที่ไหนเนาะเพราะว่าบริเวณน้ำมันก็ มี แค่นี้ไอ้นู้นก็น้ำก็มีอยู่ตามต้นผลไม้แล้วหญ้ามันก็รกเนาะปลูกได้ก็ไม่งาม หน้าแล้งปลูกพื้นที่ปลูกก็จำกัด มะยงชิดออกดอกก็กรอบดอกกรอบดอก แห้งหมดเงาะก็ดอกแห้งหมดมีแต่มะม่วงนี่ออกดอกขาวไปหมด แต่ว่าจะติดเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ ดูสาวน้อย สาวน้อย เอ้ยกระป๋องลูกเล่นได้เล่นได้ ไหนคนสวยอยู่ไหนลูกคนสวยอยู่ไหน กระป๋องเล่นได้ค่ะเล่นได้ค่ะ ค่ะป๋องค่ะกระป๋องกาวกระป๋องกาว กาวค่ะลูกกระป๋องกาว เวลาตาเข้าต่อท่อก็ใช้กาว กาวแบบนี้แหละ อันนี้อันนั้นแชมพู แชมพูขวดแชมพูเก่า อ่าแชมพูเก่าค่ะ ค่ะ น้องร้อนนะลูก ตากแดดน้องมินจูขา ปลูกครั้งเดียวก็พอได้อยู่ได้กินค่ะคุณผู้ชมนะคะ เก็บกินได้เรื่อยๆ มาถอนมาให้ยายจ๋ามาน้องมินจูถอนหอมมาให้ยาย ลุกขึ้นคนเก่งลูกไม่เจ็บลูกดินมันนิ่มไม่เจ็บลูกลุกขึ้นค่ะนน้องลุกขึ้นลูกอ่ะมามาเอาหอมมาให้ยายลุกมาคนเก่งลุกขึ้น ช่วยยายเก็บผักดีดี ตัวน้อยๆมาลูกมาถอนหอมมาให้ยายเหรอลูกมา ดูที่ดินมันนิ่มอ่ะลุกขึ้นลูกไม่เจ็บมากเท่าไหร่ เตะท่อเหรอคะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนที่ที่บ้านอ่ะอาเช็ดขางเกงยายอืม อืมอืม นะมีซับก็มา มีซับนี่ มีซับตัวยาวยาวมีซับ ค่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนที่นู่นบ้านป่ะ ป่ะค่ะค่ะไปไปไป ค่ะเดี๋ยวยายพากลับไป ไปเปลี่ยนกางเกง ล้มกางเกงเปื้อนไม่เอาละ ค่ะ เนี่ยค่ะเก็บผักแล้วแล้วก็พาน้องมินจูไปเปลี่ยนกางเกงแล้วกางเกงเปื้อน เข้าหน้าแล้งเต็มตัวค่ะคุณผู้ชม ในสวนเราปั๊มน้ำรถเปิดสปริงเกอร์ก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์เนาะ พืชผักสวนครัวก็พอได้กิน ค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
Yeah.